สวัสดีครับ
สวัสดี และนี่คือรายการ Go Up วัยรุ่นครั้งเดียวสัปดาห์นี้นะฮะเราก็ยังคงอยู่ภายใต้หน้ากากนะฮะเหมือนมาเปิดรายการ
Grow Up วัยรุ่นครั้งเดียว ครับ
The Mask เลยไม่ใช่
<laughs> ไปโฆษณาให้เขาอีก
<laughs> เป็น face shield
เป็น face shield นะครับภายใต้หน้ากากนะครับผม
เป็น shield หน้ากาก
วันนี้นะครับเราก็จะมีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เราจะชวนน้องๆเยาวชนแล้วก็เพื่อนๆเยาวชนที่รับชมรายการเราอยู่ทางบ้านนะครับ
ครับ อืม
มาทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมนี้อยู่บนโลกโซเชียลมีเดียแน่นอน
อืม ครับ
หรือสื่อสังคมออนไลน์
อ่า
และที่สำคัญครับกิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยมีทุนการศึกษาและมีเงินรางวัลให้ด้วย
กิจกรรมมีทุนด้วยเหรอฮะ
เมื่อที่ผ่านมานะครับเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มีกิจกรรมที่ใช้แอปพลิเคชัน TikTok ในการทำคลิปอย่างสร้างสรรค์ลุ้นรับเงินรางวัล
อ่า
10,000 บาท
ครับ
และวันนี้เราก็จะมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับมาประชาสัมพันธ์อีก แต่กิจกรรมจะเป็นอย่างไรและที่มาของแนวคิดกิจกรรมดีๆแบบนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับชมเรื่องราวที่น่าสนใจพร้อมๆกันก่อนดีกว่าครับ
ที่นี่ก็คือคริสตจักรอิมมานูเอลนะครับเริ่มก่อตั้งเมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้ว มีมิชชันนารีชาวนอร์เวย์นะครับเป็นสองสามีภรรยา มีโอกาสได้เดินทางมาที่คริสตจักรแห่งนี้เพื่อมาเป็นมิชชันนารีพออาจารย์แกรู้ว่าบริเวณแถวนี้เป็นบริเวณชุมชนแออัดคลองเตยเขาเลยมีไอเดียว่าอยากจะเอาดนตรีเนี่ยเข้าไปในเด็กอนุบาลที่นี่จนกระทั่งเขาไปเปิด center ที่ชุมชนน้องใหม่ซึ่งเป็นชุมชนที่ผมเกิดก็เริ่มมีโอกาสได้รู้จักที่นี่เริ่มเรียนครั้งแรกเลยนะครับ8 ขวบ ก็ตอนที่ผมได้มีโอกาสได้รู้จักดนตรีลึกซึ้งแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นนักดนตรี ก็เลยเลือกที่จะสอบเข้าที่มหิดลจบจากที่นั่นก็จะได้ทำงานในวงออเคสตราด้วยนะฮะอันนี้คืออาชีพในฝันของนักดนตรีนะฮะเพราะว่าที่นู่นเงินดีแล้วเป็นอาชีพที่ได้เล่นดนตรีตลอดเวลา อาจารย์เป็นคนหนึ่งที่ให้โอกาสก็เขาก็ชวนผมมาบอกว่าทำไมเราไม่ลอง มาสอนที่นี่ดูเราก็เลยเริ่มเอะใจว่าจริงๆแล้วสิ่งที่อาจารย์ทำกับเราเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่นะเราก็รู้สึกว่าโอกาสนี้มันน่าจะให้กับน้องๆด้วยนี่มันเป็นเหมือนการให้ที่ดีอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราได้รับมาเยอะแล้วเราน่าจะให้บ้างเหมือนอาจารย์เป็นเหมือนต้นแบบของการให้ ที่นี่เราสอนดนตรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะฮะที่นี่จะรับเด็กคลองเตยเพราะอะไรไหมเด็กคลองเตยไม่มีเงินที่จะไปเรียนพิเศษต่อเขาจะได้โฟกัสดนตรีได้เต็มที่ และเชื่อไหมครับสิ่งเหล่านี้พิสูจน์ได้ว่าเด็กโรงเรียนที่นี่สอบได้เกรดเฉลี่ยดีทุกคนดนตรีมันเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้กระบวนการคิด เป็นระบบมากขึ้นเพราะฉะนั้นการจำหรือว่าการ เรียนวิชาการเนี่ยจะง่ายขึ้น รู้สึกเดียวเลยคือมีความสุขได้เห็นอะไรใหม่ๆได้เห็นการพัฒนาของเด็กได้เห็นเด็กได้เล่นเพลงใหม่ได้เห็นเด็กไปที่ใหม่ๆมีลูกศิษย์ผมคนหนึ่งตอนนี้อายุ11 ขวบเขาเรียนมาตั้งแต่4 ขวบจนปัจจุบันเนี่ยเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งแล้วแล้วก็เขาก็มีโอกาสได้ไปแสดงโซโล่ที่นอร์เวย์ต่อหน้าคน800 คน มาอยู่ที่นี่เราเห็นเด็กรับไปในสิ่งที่เราอยากให้แล้วมันเป็นประโยชน์กับเขาจริงๆเราให้แล้วเราเห็นผลลัพธ์นี่คือสิ่งที่ทำให้เรา เหมือนมีความสุขอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับคือปัจจุบันนี้ผมก็เป็นอาชีพนะครับบอกตรงผมได้รับเงินเดือนจากที่นี่แต่ถ้าเปรียบเทียบกับข้างนอกเนี่ย คือมันไม่ได้เยอะเลยคือผมไม่ได้ต้องการไม่ได้คาดหวังว่าเงินเดือนจะต้องสูงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่ได้ก็พอแล้วผมก็เชื่อว่าอันนี้ก็คือเป็นอาชีพที่เรารัก พอยต์ของผมจริงๆแล้วคือผมอยากให้เด็กเห็นถึงการศึกษาที่สำคัญมากกว่าคนข้างนอกจะมองมาคลองเตยเด็กในคลองเตยเป็นเด็กที่ไม่เรียนหรือว่าอะไรเงี้ยเป็นเด็กที่อยู่ในชุมชนขาดโอกาสอะไรเงี้ยแต่ว่าเราพยายามปลูกฝังให้เด็กเห็นว่าการศึกษาสำคัญยังไงเปลี่ยนแปลงชีวิตยังไงถ้ามีการศึกษาที่ทุกอย่างจะตามมาหมดผมก็จะพยายามบอกเด็กเราเนี่ยเป็นเหมือนตัวอย่างหนึ่งให้เขาเห็นเลยว่าการศึกษามันเปลี่ยนชีวิตเรายังไง
ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการอยู่บ้านนะครับ หลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็มีกิจกรรมที่มาแนะนำให้กับน้อง ๆ เยาวชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อีกหนึ่งกิจกรรมที่วันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือกิจกรรมบนโลกโซเชียลมีเดียแอดรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนอกจากที่เราจะเต้นเจนนุ่นโบในโซเชียลได้แล้ว
ครับ
เราจะมีกิจกรรมอะไรที่มันสนุกสนุกเฮฮาในแอปพลิเคชัน TikTok หรือแอปพลิเคชันอื่นๆแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ยังมีภัยออนไลน์อีกหลายรูปแบบที่ต้องระวังด้วยเช่นกัน วันนี้นะครับเราก็เลยมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะ
ผมขอให้ดรแนะนำตัวเลยครับ จริงๆผมอยากจะแนะนำดรนะ แต่ชื่อยาวมาก
ค่ะศรีดาตันทะอธิพานิชนะคะ อยู่มูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยค่ะ
ครับผมดรครับ ผมได้ยินครั้งแรก ผมเนี่ยเคยได้ยินมานานแล้ว น้องๆเยาวชนหรือผู้ปกครองที่กำลังรับชมรายการเราอยู่เอ๊ะมูลนิธินี้เคยได้ยินชื่อนะ แต่ว่าบทบาทหน้าที่เนี่ยทำอย่างไรบ้างทำไมต้องเป็นอินเทอร์เน็ตแสดงว่ามูลนิธินี้ก็คงไม่ได้ทำเรื่องโทรเลขอะเนาะ <laughs> ทำเรื่องอินเทอร์เน็ตทำอะไรยังไงบ้างครับผม
คือภารกิจหลักๆก็คือให้ความรู้นะคะเด็กและเยาวชนแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองในการที่จะใช้สื่ออินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยและก็สร้างสรรค์นะคะซึ่งเราอายุมูลนิธิเราเนี่ย16
ครับ
ปี นะคะเพราะฉะนั้นทำมาค่อนข้างนาน
นอกจากให้ความรู้แล้วยังมีกิจกรรมหรือว่ามีอะไรที่สามารถให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ตได้บ้างครับ
ค่ะก็นอกจากเรื่องของการเตือนภัยเนาะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของติดเน็ตติดเกมนะคะข่าวสารข้อมูลที่ไม่จริงการกลั่นแกล้งรังแกหรือ cyberbullying เนี่ยมันก็สามารถที่จะไปใช้ในด้านบวกได้นะคะอย่างช่วงของภัยพิบัติเรื่องของโควิดเนี่ยเนาะสถานการณ์โควิดก็มีการใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการกระจายข่าวสารข้อมูลนะคะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะในรูปของอินโฟกราฟิกแล้วก็หลายๆหน่วยงานเนี่ยก็ทำกิจกรรมออนไลน์นะคะเพื่อให้เด็กใช้อินเทอร์เน็ตในทางสร้างสรรค์ค่ะ
อ่า ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อ่า ครับผม ดรครับผมเห็นเดี๋ยวก่อนแอดมีคำถามจะถามนะแต่ผมถามก่อน
ครับ
คือเมื่อกี้ผมเป็นคนเปิดแล้วก็จั่วหัวไว้ว่าคือนอกจากมันจะมีกิจกรรมสร้างสรรค์แล้วเนี่ยจริงๆมันก็มีภัยที่มากับออนไลน์เหมือนกันโดยเฉพาะในยุคเศรษฐกิจแล้วก็ยุคที่มันเป็นสถานการณ์โควิดแบบเนี้ยมันมีภัยอะไรบ้างครับที่เข้าถาโถมเข้ามาถึงทางอินเทอร์เน็ตทำไมต้องมาถาโถมในช่วงนี้ด้วยมันแตกต่างจากช่วงอื่นยังไงครับ
ทางอินเทอร์เน็ต
ก็คือว่าเด็กๆปิดเทอมนะคะยาวกว่าปกติเนาะไปเป็น1กรกฎาคมแล้วนะคะแล้วแถ
ครับ ยาว ล่าสุดนี้เห็นว่าจะสิงหาแล้ว
มยาวเนี่ยยังไปไหนไม่ได้นะคะห้างปิดสถานที่ชุมนุมต่างๆก็ปิดนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเด็กอยู่เนี่ยเด็กก็ต้องใช้มือถือใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะคะแต่ถามว่าเรามีเนื้อหาคอนเทนต์ที่ดีๆนะคะมีระบบเฝ้าระวังหรือมีกิจกรรมดีๆบนโลกออนไลน์เนี่ยให้มากเพียงพอกับเด็กหรือยัง
ครับ ปิด อืม ครับ อืม
นะคะยังมียังคะ
ยัง <laughs> เนี่ยอะไรกัน Grow Up เราเป็นคอนเทนต์ไง
นะคะ น่าใช่ไหมก็เราก็หวังเด็กและเยาวชนด้วยกันนี่แหละเนาะที่จะส่งเสริมการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์แทนที่จะเตือนภัยอย่างเดียวนะคะเพราะว่าเราเตือนยังไงเนี่ยเด็กเยาวชนก็อยู่กับสิ่งนี้แหละนะคะตอนนี้คือทุกคนมีมือถือนะคะประชากรเรามีกี่คนปรากฏว่าเรามีเบอร์มือถือมากกว่า
ครับ อืมอืม ครับ คือประชากรเรามีสัก67ล้าน เบอร์มือถือเรามีสักกี่เบอร์ครับ
ค่ะก็คือเกินไป20 ล้านสมมุติว่า
โอ้โห
คนที่จดทะเบียนไงคะที่ใช้มือถือเนี่ยคือบางคนเนี่ยมี2เบอร์3เบอร์นะคะแล้วเบ
ครับ เนี่ยคุณเมฆเดิมไงมี2 เบอร์
เบอร์ของ
อร์ที่ไม่
3
register เป็นแบบ prepaid อะไรอย่างเงี้ยก็มีอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราอยู่กับสิ่งนี้ตลอดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรจะอยู่อย่างปลอดภัยทำอย่างไรจะใช้ประโยชน์นะคะจากมันได้มากที่สุดไม่ส่งผลกระทบด้านลบต่อ
ครับ ครับ ครับ
อนาคตนะคะหรือแม้แต่ปัจจุบันของเราค่ะ
เขาบอกมีหลายเบอร์ก็อาจจะแบบไว้คุยหลายคนหรือเปล่า
มีหลายคนได้ไหมฮะแบบว่าสลับซิมอะไรอย่างเงี้ย
สลับอะไร คือแน่นอนว่าเรามีเวลามากขึ้นเราก็เจอปัญหามากขึ้นยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าภัยออนไลน์ที่มันน่าจะแบบเอฟเฟกต์รุนแรงเลยกับน้องๆ
ครับ มากคือ ในช่วงสถานการณ์นี้
โควิด
เราจริงๆเนี่ยก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะว่าเด็กโดนละเมิดมากขึ้นนะคะละเมิดทางเพศ
ครับ อ่า ครับ
นะคะละเมิดทางเพศเนี่ยเป็นประเด็นร่วมของหลายๆประเทศเลยเนื่องจากมันเหมือนมันเป็นอาชญากรรมเนาะ cyberbullying เนี่ยหรือการกลั่นแกล้งรังแกหรือล่าสุดราชบัณฑิตยสถาน
ครับ
ให้ศัพท์นะว่า
ครับ
นิยามศัพท์
เป็นการ ไม่ใช่การกลั่นแกล้งรังแกและเป็นการระราน ทางไซเบอร์จะเห็นว่าคำว่าระรานเนี่ยมันดูแรง
อืม ครับอืม
นะคะดูจริงจังกว่าแกล้ง
ครับ
นะคะแสดงว่าผลกระทบนี่มันเยอะกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างการ Cyberbullying เนี่ยยังมองว่าเป็นเด็กกับเด็ก แต่ถ้าเกิดละเมิดทางเพศ มีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง
ครับ
มีผู้ใหญ่กับเด็กด้วยนะคะ
อ่า ครับ
ซึ่งอันนี้ถือเป็นอาชญากรรมสากล
อืม
นะคะที่หลาย ๆ ประเทศเนี่ยให้ความตระหนักร่วมกันนะคะ แล้วก็จากการที่เราทำงานกับทั้งยูนิเซฟนะคะกับทางตำรวจเนี่ยเราพบว่าช่วงปิดเทอม
ครับ
นะคะหรือยิ่งเด็กมีเวลาเยอะขึ้นเนี่ยเด็กใช้สื่อมากขึ้น เด็กก็จะไปพูดคุยนะคะไป ให้ข้อมูลส่วนตัว
อ่า
นะคะกับเพื่อนออนไลน์มากขึ้นนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ที่ปลอมรูปเป็นเด็ก
ครับ
หรือเป็นรุ่นพี่
โอเคผมนึกภาพออกนึกอ่า
นะคะแล้วก็
แอคปลอมอะไร
นัด
แอปบอม
แอคเอาปลอมใช่ไหมครับ
แล้วก็คุยกันสร้างความไว้วางใจ
ครับ
ครับ
นะคะสร้างความสนิทสนมจนเด็กเชื่อใจแล้วพอถึงระยะหนึ่งเขาก็จะนัดเจอ
อืม อืม
นะคะพอนัดเจอกันเนี่ยก็ มีการล่วงละเมิดทางเพศ
รูปไม่
ครับ
นะคะบางรายเนี่ยถ่ายคลิป
ตรงปก ครับ
นะคะช่วงที่ละเมิดไว้ด้วยเพื่อแบล็กเมล์ทีหลังนะคะช่วงนี้เนี่ยอย่างองค์กรที่ทำงานด้านสังคมก็จะมีโทรแจ้งเข้ามาเยอะขึ้น
อืม ครับ
ครับ
นะคะโทรประมาณว่าเด็กโดนข่มขู่ให้นัดออกไปรอบสองอย่างนี้ก็มีนะคะแล้วก็เด็กเครียดจากการไม่มีอะไรทำนะคะ
อืม ครับ เออเออเครียดจากสถานการณ์โควิดแล้วเครียดจากไม่มีอะไรทำ
ใช่คือถูกกักเบื่อไม่มีอะไรทำทำอะไรดีนะคะติดเกมก็เยอะเล่นเยอะค่าใช้จ่ายในเกมเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ อืม
นะคะนี่ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงนี้
ครับ ไหนๆแตะมาเรื่องเกมแล้วเมื่อกี้เราพักเรื่องลามกอนาจารนะสักแป๊บหนึ่งนะฮะมาเรื่องเกม ตัวเลขที่การเติมเกมเนี่ยดรพูดเนี่ยผมชัดมากเลยเพราะเด็กอยู่บ้านเฉยๆจากเดิมสมมติมันเล่นแค่วันละแบบ2
แสดงว่ามันเยอะขึ้นใช่ไหม
ชั่วโมงอาจจะเติม20 บาทสมมุตินะฮะเล่นมากขึ้นก็เติมมากขึ้นอันนี้ผู้ปกครองก็มีข้อแนะนำอย่างไรบ้างครับจริงๆผมว่าเติมเกมอาจจะไม่ได้ผิดอะไรมากมายเพียงแต่ว่าถ้ามันเติมจนเกินขอบเขตหรือว่า
ได้รับผลกระทบ
กระทบอะไรเงี้ยผมว่ามันห้ามคงห้ามไม่ได้ถูกไหมครับดร
ค่ะค่ะก็คือว่าพ่อแม่อาจจะต้องดูแลนิดนึงเนาะคือจำกัดเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะแล้วก็
ครับ
อาจจะต้องมอนิเตอร์คือดูพวกบิลสลิปบัตรเครดิตตัวเองด้วย
ตัดจากบัตรเครดิตแม่
นะคะ เพราะมีหลายครอบครัวนะคะที่แจ้งเข้ามาว่า6,000
ครับ
8,000
อืม
เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นต่อเดือนนะคะบางคนเนี่ยถึง
ครับ
40,000 นะคะซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าค่าอะไรแล้วมันบางทีเนี่ยมันติดต่อกันหลายเดือนโดยที่เขาไม่รู้แล้วเขามาดูทีหลังว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายอะไร
โอ้โห อันนี้คือพ่อแม่เจอเหรอฮะ
ใช่ค่ะก็คือว่าเด็กซึ่งบางครั้งเนี่ยเด็กยังไม่ถึง10ขวบนะคะพี่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเติมด้วยเขารู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่อง
โอ้ อืมอืม
นะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเด็กดูเล็กมากยังไม่ถึง10ขวบแต่สามารถเอารหัสเนี่ยแล้วมันอาจจะ
เลขบัตร
เกมบางเกมเนี่ยมันอาจจะ กรอกครั้งเดียว
ครับ
นะคะต่อไปก็
กด auto ไปเลย
อ่า
นะไม่ต้องมีการลงทะเบียนแล้วไม่มี one time password คือระบบที่จะ อะไรอะเขาเรียกอะไร approve อะ
ครับ
อนุมัติยืนยันทุกครั้ง
อ่า
ให้เจ้าของบัตรเนี่ยรู้เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยถ้าไม่หมั่นตรวจนะคะว่านี่ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเจอบิลแล้วหงาย นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้น
จะมีแล้วหงายคือ ลมจับ
แล้วอันนี้ไม่ได้คืนด้วยนะคะได้คืนยากมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายๆเคส
ถือว่าลูกเติมสำเร็จไปแล้ว
ถูกค่ะหลายๆเคสผู้ประกอบการบอกว่าดิฉันขายสินค้าให้ลูกคุณเรียบร้อยแล้วนะคะดาบกายสิทธิ์นะคะเสื้อเกราะการส่งมอบสินค้าเรียบร้อยเพราะฉะนั้นอันนี้คือตังค่าสินค้านะคะคือ transaction
อ๋อมันเหมื อนเราซื้อดอกไม้ซื้อโทรศัพท์เพราะการซื้อสำเร็จแล้ว
ก็คือ คุณได้ของใช่ค่ะแล้วก็ตัดเงินอะไรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วยิ่งถ้าเกิดหลายๆเดือนเนี่ยก็น้อยมากนะคะที่จะได้หรือแม้แต่เคสดังคุกกี้รันเนาะถ้าเคยได้ยินหลายอันที่เพชรอ่ะเพชรเนี่ยเป็นแสน
ครับ ครับ อ่าโอเค
อันนั้นเนี่ยเป็นข่าวครึกโครมใหญ่โตเขาก็ได้คืนบางส่วน
ครับ อ่า
นะคะไม่ได้ทั้งหมดไม่ได้คืนทั้งหมดนะคะเพราะว่าในกระบวนการเนี่ยมันก็จะต้องมีเหมือนกับ
อ๋อไม่ได้คืนทั้งหมดใช่ไหมครับ
อะไรอะเป็น case study คือรับผิดชอบร่วมกันเพราะจริงๆมันเกิด
ครับ อ่า
transaction จริงมีการใช้งานจริงค่ะ
ครับ โอ้โหเรื่องนี้ก็
แล้วบางทีเรื่องนี้อย่างเกมบางทีเป็นของบริษัทต่างประเทศเนาะเงินก็จะออกไปข้างนอกเพราะฉะนั้นการที่จะเอาคืนหรืออะไรก็ไม่ได
ครับ ก็ลำบากอีก
รีฟันคืนก็ลำบาก
้ง่ายค่ะ
อ่ะเราเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของลามกอนาจารเนาะอาชญากรรมทางไซเบอร์พูดถึงเรื่องของเกม
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าไม่อยากจะให้เล่นเกม
ทางบวกมีอะไรบ้างล่ะ
ทางบวกมีอะไรบ้างครับเห็นว่าตอนนี้มูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยก็มีกิจกรรมดีอย่างเมื่อเดือนที่ผ่านมาเมษายนเ
ครับ
ค่ะค่ะเดือนนี้
ห็นว่ามีการประกวด TikTok
ใช่ค่ะคือเราเห็นว่าเด็กเนี่ยอยู่ TikTok เยอะมากนะคะแล้วก็
ครับดรเล่นด้วยไหมฮะ
ไม่เล่นค่ะแต่อยากจะเล่นเหมือนกันนะคะเจนรุ่นโบ
ถ้าเล่นผมจะได้ follow เลย
ที่ต้องยอมแพ้น้องๆเนาะก็คือเราก็ เดือนแห่งสงกรานต์นะคะเราก็จะมีแคมเปญเล็กๆนะคะเดือนเดียวครึ่งเดือนนี้แหละเท่าที่เราจะ
ครับ
launch ออกมาทันก็คือว่า ส่งความสุขสงกรานต์ออนไลน์
อ่า
ห่างไกลโควิดนะคะนั่นก็คือว่าจะเล่นจะเล่นน้ำจะอวยพรจะตัดต่อแบบว่าเราอยู่นี่มาลัยอยู่นี่คุณแม่อยู่อีกห้องนึงอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นให้มันมี
เห็นว่าชิงเงินรางวัลด้วยใช่ไหมฮะ ครับ อ่า
social distancing มีมาตรการตามโควิดแต่ยังส่งความสุขยังนึกถึงกันได้นะคะเดือนหน้าเราก็จะมีเรื่องของเล่านิทานหรือทำอาหารซึ่งอันนี้ก็คุยกับทาง
ครับ ครับ ครับ
TikTok อยู่ว่าจะร่วมมือกันนะคะในระยะยาวเพื่อส่งเสริมการใช้งานอย่างสร้างสรรค์ค่ะ
ครับ ครับผมผลการตอบรับเป็นยังไงบ้างครับผมกับกิจกรรมที่
ก็มีมาเรื่อยๆนะคะเนื่องจากเรามูลนิธิเราก็เพิ่งเริ่ม
เราสามารถขึ้นให้ท่านผู้ชมดูได้ไหมฮะ
เราก็เพิ่งก็ได้ค่ะจะได้ PR ด้วยนะคะ
ได้เดี๋ยว หลังไมค์เดี๋ยวเราเอาให้คลิป TikTok ของมูลนิธิไปขึ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะก็คือเราก็เพิ่งเริ่มนะคะจริงๆก็เพิ่งคุยกับ TikTok เพื่อจะได้ Account ที่มันเป็นทางการนะคะ Official แล้ว
Official
Official
ต่อไปเนี่ยก็คือจะมีแคมเปญร่วมกันซึ่งก็คุยกันแล้วนะคะพอเป็นแคมเปญร่วมกันเนี่ยก็หมายความว่าเขาก็จะช่วยกันโปรโมทนะคะเพราะฉะนั้นเด็กก็จะมีอะไรดีๆมากขึ้นสปอนเซอร์ที่จะมาสนับสนุนกิจกรรมดีของเด็กก็คงเยอะขึ้นค่ะ
ครับ อืม ครับผมคาดหวังอะไรจากกิจกรรมแบบนี้ครับผมเชื่อว่าหลายๆหน่วยงานเนาะคือต้องยอมรับว่ามูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยแหวกแนวมากคือกิจกรรมอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นกิจกรรมแบบสอนช่วยลูกทำ
ไปแจก
เอ
อาหารไปแจกของแจกเจลอะไรเงี้ย
อ ครับ
เนื่องจากเราออนไลน์เนาะเรามูลนิธิอินเทอร์เน็ตเนาะเราก็เน้นเรื่องของการใช้
ครับ
IT
ครับ
นะคะอย่างสร้างสรรค์ IT ในชีวิตประจำวัน IT เพื่อลดเรื่องลบๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะคิดในเรื่องพวกนี้ให้มากนะคะเรื่องของการประกวดสื่อบางทีเนี่ยถ้าไม่ใช่
อ่ะครับครับ
TikTok เนี่ยก็ที่เราเคยทำเนาะเด็กประกวดสื่อทำคลิปวิดีโอ
ครับ
ทำหนังสั้นทำอินโฟกราฟิกหรือทำโปรเจกต์รณรงค์ในชุมชนให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะมาร่วมกับเราได้ซึ่งทางเราเนี่ยก็มีโครงการที่จะส่งเสริมกิจกรรมพวกนี้กับเด็กนะคะให้เด็กใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่เหงาไม่เบื่อ
อ่า ครับ ไม่เหงาไม่เบื่อ
ค่ะ
<laughs> แล้วจะมีกิจกรรมอะไรอีกไหมครับหลังจากนี้
นอกจาก TikTok
TikTok แล้วจะมีแอปพลิเคชันอื่นไหม
Instagram Facebook อะไรอย่างเงี้ยฮะ
Instagram อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นไปได้นะคะจริงๆเราก็มีความร่วมมือกับทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง Google
ว้า
นะคะซึ่งกิจกรรมที่ตามความร่วมมือที่คุยกันเนี่ยมีตั้งแต่เรื่องของการอบรมให้ความรู้
ว ครับ อืม
มีตั้งแต่การทำแคมเปญร่วมกัน
ครับ
ครับ
นะคะซึ่งการทำแคมเปญอย่าง Facebook เนี่ยเขาก็จะสอนนะคะเรื่องของการ ad
ครับ
เขามี สื่อโฆษณาเนาะ
อ่าอ่า
ทำอย่างไรให้เขาถึงกลุ่มเป้าหมายทำอย่างไรให้engage
ครับ
คือกลับมาคือเห็นสื่อเห็นความรู้เห็นสิ่งที่เรา
ครับ
โพสต์ไปแล้วก็กลับมาดูอีกหรือเอาไปแชร์ต่ออะไรเงี้ยคือการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายเทคนิคการทำเหมือน
ครับ อืม อืม
social marketing
ครับ
นะคะการใช้ซื้อ ad ของ Facebook ยังไงให้แบบจ่ายไม่ต้องมากแต่ว่าคุ้มอะไรพวก
คนเห็น
อ่
นี้
เยอะๆ
า
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเขามีเทคนิคพวกนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้อยคนนะที่จะรู้จักถ้าไม่ใช่เป็น
ครับ
นักการตลาดที่เป็น online marketing
ครับ
นะคะซึ่งอันนี้ตามความร่วมมือเราเนี่ยเขาก็จะ train อบรมให้ staff มูลนิธิก่อน staff มูลนิธิก็จะไปถ่ายทอดให้เด็ก
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นเด็กก็สามารถที่จะทำแคมเปญรณรงค์เนาะอย่างพวกเรา
ครับ
แอดอัพเนี่ยสมมุติว่าทำคลิปเนาะรณรงค์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งก็สามารถที่จะใช้เทคนิคที่ทาง
ครับ
Facebook สอนเนี่ยในการที่จะ
บูธ
บูสต์
โฆษณา
ให้มันไปไกลแล้วก็มีการตอบรับกลับมาเยอะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราร่วมมือกับทางFacebook
อ่า โอ้โห
นะคะส่วนความร่วมมือกับ
ครับ
Google เนี่ยเราก็มองไปที่ YouTube
อ่า
นะคะเพราะว่ายูทูบเบอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่เด็กใฝ่ฝันมาก
ใช่ผมเห็นรายได้สูงด้วยนะ
นะคะโอ้โหเด็กประถมนี่แบบมีแบบอะไรนะ ไอดอลเขาอะ
ใช่คือจริงๆต้องยอมรับว่ายูทูบเบอร์เนี่ยไม่ได้เป็นกันได้ง่ายๆทุกคนแต่ถ้าเมื่อไหร่ใครที่มีความสามารถแล้วก็ไปถึงจุดนั้นเนี่ย
กรี๊ดกรี๊ด ใช่ค่ะ
เป็นแล้วปัง
เป็นแล้วปังเนี่ยเอาง่ายๆว่าคือค่าตอบแทนสูงมาก
คือโอกา สอาชีพชื่อเสียงเงินทองก็ตามมาเยอะนะคะแต่ทีนี้เนี่ยที่เราร่วมมือกับยูทูบเบอร์เนี่ยก็คือนอกจากเรื่องของบวกนะคะก็คือส่งเสริมเรื่องของช่องที่มันดีๆคอนเทนต์ที่ดีๆเรายังส่งเสริมในเรื่องของ
ครับ อืม ครับ
ไม่ละเมิดเด็ก
ครับ
นะคะหมายถึงคอนเทนต์น่ะอย่างบางครั้งเนี่ยมีคุณแม่มาบอกว่าโอ้โหลูกเนี่ยเป็นอะไรนะเป็นแฟนคลับ
ครับ
ยูทูบเบอร์อยู่ท่านหนึ่งแต่แม่ไปเปิดดูแล้วเขาเรียก แม่แม่ว่า อะไรเงี้ยมีคำศัพท์เรียกแม่ที่มันไม่ดีแล้วมันทำให้เด็กเนี่ยทำตามนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะส่งเสริมให้เหล่ายูทูบเบอร์ในเมืองไทยเนี่ยทำคอนเทนต์ที่มัน
อ่า ครับ อ่า ครับ
ดีๆสอนเด็กไปด้วยนะถึงเขาจะทำคอนเทนต์พวกไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวนั่นโน่นนี่แต่
ครับ
ครับ
ว่าภาษาที่เขาใช้การแต่งตัวนะคะอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นตัวอย่าง
องค์ประกอบต่างๆในกิน
มันเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กนะคะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุยกับทาง YouTube นะคะว่ามีเรื่องของการ
ครับ
จริยธรรมหรือแนวในการทำคอนเทนต์ที่มันสร้างสรรค์มันปลอดภัยมันเป็นตัวอย่างที่ดีกับเด็กใส่เข้าไปด้วยได้ไหมหรือถ้าเกิดว่ามี ยูทูบเบอร์ช่องไหนที่เนื้อหาไม่ดีแทนที่จะมา
ครับ
ด่าด่าโวยโวยวายวายกันเองแชร์กันเองบ่นกันเองระหว่างแม่แม่หรือประชาชนเนี่ย เราไม่ทราบเลยว่า report 3ครั้งเขาโดนปิดช่องได้เลย
อืมจริงเหรอฮะ
นะคะใช่ค่ะนี่คือสิ่งที่พี่คุยกับทาง YouTube เขาบอกว่าเนี่ยแทนที่จะบ่นกันเองด่ากันเองแชร์กันเองว่ามันไม่เหมาะอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
report เข้ามาที่ Google ดิ
ครับ
ที่ YouTube ดิแค่3 report
สามครั้ง
ซ้ำๆใช่ในประเด็นเดียวกันสำหรับช่องนั้น
อ๋อ
เขาปิดช่องได้เลย
โอ้โห
นะคะแต่ว่าเขาก็จะมีมาตรการนะมีตักเตือนมีนั่นโน่นนี่ก่อนจะถึงปิดช่อง
มีอุทธรณ์มีอะไรก็ว่ากันไป
มีการคัดกรองนู่นนี่นั่นก่อนใช่ไหม
แต่ว่า อันนี้แสดงให้เห็นว่าภาคเอกชนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เพิกเฉยกับปัญหาสังคม
ก็มีการ ครับ
นะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าอย่างเราถ้าเป็นสังคมพลเมือง
ครับ
ดิจิทัลนะคะก็คือไม่ใช่แค่เสพ
อืม
นะแต่เหมือนถึงอะไรไม่ดีไม่งามไม่ควรลุกขึ้นมาแจ้งลุกขึ้นมาเรียกร้องที่ดีเนี่ยเขาก็ยินดีนะค่ะ
ครับ อืม อืมครับผมอ่ะเวลาเราเหลือน้อยแล้วครับอีกประมาณสัก2-3
จ้ะ
นาทีอยากให้ฝากอะไรถึงพ่อแม่ผู้ปกครองในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้สักนิดนึงแล้วก็ตัวเด็กและเยาวชนสักนิดนึงแล้วกัน
อืม
กว่าจะเปิดเทอมนะอีกเดือนสองเดือนเนี่ยอาจจะฝากในช่วงแกป
สักนาน
ค่ะ
ตรงนี้แล้วกันครับ
ครับ
ก็คือว่าช่วง ล็อกดาวน์นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะยังทำงานอยู่นะอาจจะ
ครับ
work from home บ้างแต่ว่า ยังมีอะไรทำนะคะแต่เด็กๆเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรทำนะคะอยู่กับสื่อโซเชียลเยอะจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีกฎกติกานิดนึงนะคะดูแลเขานิดนึงดูบิลตัวเองด้วยนะคะมีอะไรไม่ชอบมาพากลเนี่ยจะได้จัดการได้ทันท่วงทีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอยากให้สังเกตพฤติกรรมของลูกนะคะบางครั้งเนี่ยเด็กๆอาจจะง่วงเหงาหานอนนะคะผอมโซเลยไม่ได้กินข้าวตังหมดนะคะอาจจะไปเติมเกมเยอะหรือเล่นพนันออนไลน์
ครับ อันนี้แหละสำคัญที่สุดเลย ไม่ทัน ครับ อืม ครับ
นะคะหรือบางทีเด็กเหงาซึมเศร้านะคะหวาดกลัวแตะตัวนิดนึงสะดุ้งอันนี้คือพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปแสดงว่าเขาอาจจะโดนละเมิด
ครับ อืม
นะคะโดนกลั่นแกล้งรังแกโดนคบกับคนออนไลน์แล้วมีภาพหลุด
ครับ
อืมอืม
หรืออะไรไปทำให้เขารู้สึกเครียดหวาดกลัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากสอดส่องดูแลเรื่องเวลาอย่าให้เขาใช้เยอะเกินไปเรื่องพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งอาจจะแปลว่าเขาตกเป็นเหยื่อ
ครับ ครับ เออ
นะคะหรืออะไรมีปัญหาอะไรอยู่นะคะอันนี้แล้วก็ดูบิลตัวเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำอย่างน้อยก็ในช่วงนี้แต่จริงๆเนี่ยก็ทำแบบสม่ำเสมอก็จะเป็นการส่งเสริมให้เด็กให้ลูกเนี่ยใช้เน็ตอย่างปลอดภัยและก็สร้างสรรค์ค่ะ
ครับ ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณดรมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
จีนค่ะจีนค่ะ
เป็นอะไร หนูชื่อโบมากับเจนมากับนุ่นมา <laughs> จริงๆแล้วมันคือแอปพลิเคชัน
เป็น <laughs> เอาดึก แอปพลิเคชันนี่นะครับอันนี้คือยกตัวอย่างนะจริงๆยังใช้หลายๆแอปพลิเคชันที่ทำกิจกรรมแบบนี้ได้
TikTok นะครับ จริงๆที่ผมเลื่อนเห็นในแอป
ครับ
TikTok เนี่ยคือในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
มันไม่ได้แค่เต้นอย่างเดียวมันยังมีทำอาหาร
มันมีทำอาหารมีแบบ
ล้อเลียนมี
คือ
acting
แต่จริงๆคือแอป TikTok เนี่ยเขาสกรีนเกือบทุกคลิปนะ
ครับ
คลิปไหนที่เป็น
ลามกอนาจาร
ลามก เขาแบนเลยหรือว่าคลิปที่มีติดคำว่าโควิดนิดนึงหรือพูดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีคำเตือนแจ้งตลอดเลยก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่สร้างความสุขแล้วก็สนุกพร้อมได้กับ
นะครับ อื ม ครับ
เรียกว่าปลอดภัยในช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วย
ครับ เอาละครับถ้ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับใครสนใจก็สามารถลองไปสอบถามได้ที่มูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยนะครับก็
ครับ
search เข้าไปใน Google ก็น่าจะเจอแน่นอนนะครับก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแน่นอนวันนี้เราทั้งสองคนก็เอาข้อมูลมาให้ท่านผู้ชม
เจอเลย ประชาสัมพันธ์กัน
นะครับ
นะครับ
ก็คิดว่าน่าจะสนใจไหมสนใจเนาะ
สนใจสิเดี๋ยวกลับไปนี่คือ
โหลดแอปเลยอ๋อมีเอา
แอปอยู่แล้วคือเดี๋ยวจะโทรหาแม่เลย
ทำไมฮะ
ยืมชุด3ชุดจะมาเปลี่ยนเป็นเจนค่ะนุ่นค่ะแล้วเนี่ยอะไร <laughs> เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวสำหรับค่ำคืนนี้นะครับกลับมาพบกับพวกเราทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งทางสถานีโทรทัศน์ TNN 2 เพราะนี่คือรายการ Go Up วัยรุ่นครั้งเดียวคืนนี้สวัสดีครับ
Go Up วัยรุ่นครั้งเดียว สวัสดีครับ